ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมิ้มจะมาสอนทำขาตั้งฟิวเจอร์บอร์ดสำหรับโชว์สื่อนะคะ ก่อนอื่นเราก็ตัดฟิวเจอร์บอร์ดให้มีขนาดพอดีกับสื่อที่เราต้องการจะโชว์นะคะ วาดสี่เหลี่ยมสองรูปนะคะ แล้วก็ร่างโค้งๆข้างบน แล้วก็ตัดเฉียงด้านล่างเพื่อที่ว่าเวลาเราตั้งสื่อเนี่ยมันจะได้เอนอย่างสวยงาม ทีนี้ก็มาตัดขนาด ตัดฟิวเจอร์บอร์ดตามที่เราร่างไว้เลยนะคะ ตัวสี่เหลี่ยมที่เราร่างไว้สี่เหลี่ยมสองอันเนี่ย ให้เรา mark จุดเข้ามาจากสี่เหลี่ยมนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ คัตเตอร์เนี่ยกรีดให้เป็นร่อง จะเป็นขาที่พับ เป็นขาตั้งฟิวเจอร์บอร์ดของเรา เวลาเรากรีดนะคะ ไม่ให้กรีดจนฟิวเจอร์บอร์ดขาดนะคะ กรีดแค่พอให้ฟิวเจอร์บอร์ดสามารถพับได้ จากนั้นเราก็ตัดสี่เหลี่ยมสองอันตามที่ร่างออกมา สี่เหลี่ยมสองอันนี้จะมีความยาวมากกว่าร่องที่เรากรีดไว้นะคะ นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะพับลงแบบนี้ มันก็จะออกมาในลักษณะนี้เลย ทีนี้ฟิวเจอร์บอร์ดที่เราตัดออกมาสี่เหลี่ยมสองอันนะคะ ไม่ทิ้งนะคะ เราจะเอามาทำเป็นขา เป็นตัวที่คั่นขาตั้งของเรา ให้ขาตั้งมันสามารถตั้งอยู่ได้นะคะ โดยการตัดตรงจุดที่เรา mark ไว้นะคะ ให้มันเป็นร่อง แล้วก็ เอาตัวร่องนี้ค่ะ ให้มันมีขนาดความยาวเท่ากับขาพับที่เราพับเมื่อกี้ นี่ก็จะออกมาลักษณะนี้เลย แล้วก็ใช้เทปกาวนะคะ ติดด้านเรียบๆเพื่อติดชิ้นงาน ตัวขาตั้งแบบนี้จะมีความเบานะคะ แล้วก็สะดวกพับเก็บได้นะคะ หรือว่าเราจะเอาไปใช้แขวนหรือเอาไปใช้ติดตรงไหนก็ได้ตามที่เราสะดวกเลย เห็นไหม เสร็จแล้ว บ๊ายบาย